กลัวตกขบวน เท้งยันปชนไม่ค้านซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ ชี้สร้างรั้วชายแดนต้องดูบริบทแต่ละพื้นที่ นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชน ในฐานะผู้นำฝ่ายค้าน บอกถึงกรณีกองบัญชาการกองทัพไทย มีแนวคิดผลักดันการจัดทำรั้วอิเล็กทรอนิกส์ โดยใช้ระบบกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี ร่วมกับการสร้างรั้วชั่วคราว ในจุดที่เป็นพื้นที่ล่อแหลม เพื่อการเสริมสร้างความมั่นคง ชายแดนไทยกัมพูชาว่าในรายละเอียดแต่ละพื้นที่ว่าจะใช้รั้วหรืออุปกรณ์อะไรที่มีความเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมนั้น ก็ต้องไปดูรายละเอียดในบริบทแต่ละพื้นที่ ซึ่งตนเองยังให้คำตอบไม่ได้ในจุดจุดนั้นว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการสร้างรั้วหรือไม่อย่างไร แต่ยืนยันว่าพรรคประชาชนไม่ได้คัดค้านการซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ที่จำเป็นและเหมาะสมในการป้องกันประเทศ และพร้อมสนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีความเหมาะสมที่มีความจำเป็นต่อการทำหน้าที่ในกองทัพ ทั้งนี้อะไรที่เห็นว่าไม่เหมาะสม เช่นเรื่องการอภิปรายเรื่องดำน้ำช่วงที่ผ่านมา เราก็ทำหน้าที่ในการแสดงออก คัดค้านส่วนที่ไม่มีความเหมาะสมอย่างเต็มที่